เปิดบัญชีออนไลน์เพิ่ม รับดอกเบี้ยสูงสุด 1.5% K-eSavings กสิกรไทย ผ่านแอป K Plus ไม่ต้องไปธนาคาร ก็สำหรับคนที่มีบัญชีและแอป K Plus เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีกสิกรไทยเนี่ยหรือไม่มีแอป K Plus นะครับ ต้องไปดูในคลิป เปิดบัญชีธนาคารกสิกรไทยครั้งแรกผ่านแอป K Plus ดอกเบี้ยสูงไม่ต้องไปธนาคาร ก็แอบบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าบัญชี k-esavings เนี่ยจะเป็นบัญชีเงินฝากออนไลน์แบบไม่มีสมุดธนาคารหรือ Book Bank นะ สามารถทำได้ทุกอย่างเลยผ่านแอปพลิเคชัน K Plus โดยที่เราไม่ต้องไปธนาคารเลยนะครับ ฝากกดติดตามช่องปัญหาเรื่องเงิน ผ่อนยืมกู้ออม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับวิธีการเปิดบัญชี k-esavings เนี่ยก็ให้เข้าแอป K Plus ก่อนเลยนะ จากนั้นเลือกธุรกรรม ลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเจอกับเปิดบัญชีเงินฝากให้กดเข้าไปเลยนะ หน้า KE Saving Account เนี่ยก็จะมีแนะนำการเปิดบัญชีว่าไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชีจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือน 6 และเดือน 12 รับรายการเดินบัญชีทางอีเมลทุกเดือน ก็กดเปิดบัญชีได้เลย ใส่พินเพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่ง หน้าพิสูจน์และยืนยันตัวตน ก็ให้อ่านรายละเอียดให้หมดและกดยินยอม จากนั้นมาที่หน้าถ่ายรูปตัวเองนะ ก็ถ่ายรูปให้เรียบร้อย แล้วกดดำเนินการต่อ หน้าเปิดบัญชี KE Saving ก็จะมีให้ติ๊ก 2 ข้อคือ คุณไม่ใช่พลเมืองอเมริกา และคุณเป็นผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงของบัญชีเงินฝากนี้นะ จากนั้นอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขการเปิดบัญชีให้หมดแล้วกดต่อไป หน้านี้จะบอกข้อมูลทั้งหมดของผู้สมัคร เช็คให้ถูกต้องแล้วกดต่อไปได้เลย หน้าอาชีพและรายได้ก็ให้เลือกอาชีพ สาขาอาชีพ บอกรายได้ต่อเดือนที่มาของรายได้ ก็คงจะเป็นประเทศไทยนั่นแหละ สุดท้ายก็ชื่อสถานที่ทำงานและที่อยู่ที่ทำงานนะ ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเราจะเปิดบัญชี k-esavings เนี่ยเพื่ออะไร และแหล่งที่มาของรายได้เงินฝากด้วย ส่วนสาขาของบัญชีเนี่ยก็ควรจะเลือกเป็นจังหวัดที่เราอยู่นะ เพื่อความสะดวกนะครับ มาหน้าสรุปข้อมูลอ่านให้หมด ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรให้กดยืนยันได้เลย ระบบก็จะดำเนินการเปิดบัญชี k-esavings ให้ ซึ่งถ้าเปิดสำเร็จแล้ว ก็จะแจ้งผ่าน SMS อีเมล และข้อความใน K Plus เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10 นาทีพอดีเป๊ะนะ ก็จะมี SMS แจ้งมาบอกว่า เปิดบัญชีเงินฝาก k-esavings ผ่าน K Plus สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้เราเข้าไปดูในแอปได้เลย เมื่อเราเข้าไปในแอป K Plus แล้วเนี่ย กดธุรกรรมใส่พินให้เรียบร้อยนะ ก็จะขึ้นมาบอกว่าเปิดบัญชี k-esavings เรียบร้อยแล้ว ก็กดดำเนินการต่อได้เลย มาหน้าบัญชีของฉันเนี่ย ก็จะมีบัญชี k-esavings เนี่ยขึ้นพร้อมใช้งาน และเราสามารถโอนเงินเข้าไปฝากเพื่อเอาดอกเบี้ยสูงๆได้เลยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปผมและสามารถเปิดบัญชีตามที่ผมพูดได้แล้วนะครับ ก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าเปิดได้แล้วนะสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ลองดูใน playlist หรือว่าดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามดูนะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์ ปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย